เรื่องฝากเล่า จากคุณเอิร์ธ หนูหลิ่ง หน้าประตู มีใคร สวัสดีครับ ผมเป็นคนกรุงเทพมาโดยกำเนิด เติบโตและเรียนมาตั้งแต่ระดับอนุบาล ยันจบมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เมืองแห่งความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อยู่กับตึกสูงระฟ้าและแสงสี นั่นทำให้ผมไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับใดๆ โดยไม่สามารถมองเห็นด้วยตาได้ หรือจะเรียกง่ายๆว่า ไม่กลัวผีนั่นแหละครับ ผมเลือกเรียนทางด้านประวัติศาสตร์ เพราะอยากเรียนรู้อะไรเก่าๆดูบ้าง ผมว่ามันแปลกดีก็แค่นั้น แต่ในชีวิตประจำวันของผมน่ะเหรอ อยู่กับข้าวของไฮเทคล้วนๆ แน่นอนครับ เรียนเรื่องอะไรเก่าๆ มันก็ต้องไปศึกษาในสถานที่เก่าๆ ไปกิน ไปนอน ไปลูบๆคลำๆของโบราณโบราณ อายุหลายร้อยปี ใครต่อใครในรุ่นก็เจอเรื่องแปลกๆกันทั้งนั้น เรื่องนู้นเรื่องนี้ เจอสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่าผี กันทั่วหน้าเลยแหละครับ ยกเว้นผม และนั่นยิ่งทำให้ผมเชื่อว่า ผีเป็นเพียงภาพหลอน ที่จิตใต้สำนึกของคนเรา สร้างและคิดมาจากความกลัวนั่นเอง ไร้สาระที่สุด นี่มันยุคไหนกันแล้ว ผีน่ะเหรอ มันเป็นเรื่องลวงโลกของพวกจิตอ่อนกันทั้งนั้น ใครมาเล่าเรื่องผีให้ผมฟัง ต้องหาเรื่องจับผิดกันจนได้ ทุกเรื่องเลยสิ ผมเรียนจบในปีที่ฟองสบู่แตก งานเข้าสิครับ เกรดก็ไม่ได้ดูสวยหรูอะไร สาขาที่ผมเรียนจบ ก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดเลยสักนิด ประสบการณ์การทำงานก็ไม่มี คนเก่งๆยังตกงาน แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเขา ครั้งหนึ่ง ผมเคยไปสมัครงานที่ฝ่ายบุคคล เขายังบอกว่า ไม่รู้จะรับผมเข้าไปหาร่องรอยอารยธรรม อะไรอีก อีกสี่สิบปี ห้าสิบปี ค่อยให้ผมมาใหม่ละกัน หลังจากเตะฝุ่นอยู่หลายเดือน อาจารย์ท่านหนึ่งก็ชวนผมไปทำงานที่อุทยานประวัติศาสตร์ ผมไม่ขอเอ่ยนะครับว่าที่ไหน แต่ซึ่งอาจารย์บอกกับผมว่า นี่เธอ มาทำงานกับอาจารย์ไหมล่ะ อาจารย์ชวนเพื่อนเธอไปทำงานหลายคนแล้วนะ สนใจเปล่า แต่ว่า จะบอกไว้ก่อนนะว่า บางคนปฏิเสธทันทีเลยนะ ที่ได้ยินชื่อสถานที่นี้เลย บางคนก็อยู่ได้ไม่กี่วัน ก็แพ็คกระเป๋าลากกลับบ้านเอาดื้อๆซะอย่างนั้น อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เลยมาชวนเธอนี่แหละ คิดว่าเธอคงจะไม่เหมือนพวกเพื่อนๆของเธอนะ ดูจากหน่วยก้านแล้วนะ <laughs> ไอ้พวกขวัญอ่อน ผมนึกดูถูกในใจนะครับ นี่ถ้าผมไม่ได้เตะฝุ่นมาเกือบครึ่งปี ผมก็คงจะปฏิเสธงานนี้ไปแล้วเหมือนกัน ผมไม่ได้ป๊อตนะครับ แต่ว่าอยู่ๆจะให้ผมไปนอนข้างหลุมขุดค้นเนี่ยนะ โอ้ย คงจะยาก น่าเบื่อจะตาย แต่มาถึงตอนนี้แล้ว ไม่ว่างานอะไร ที่ไหน ผมก็ทำทั้งนั้นแหละ ในขณะที่ใครต่อใครจากต่างจังหวัด มุ่งหน้ามาหางานในกรุงเทพ ผมคนกรุงเทพ กลับต้องออกเดินทางสู่ชนบทห่างไกลเสียแล้ว งานของผมราบรื่นดีนะครับ ผมเป็นแค่ลูกมือต๊อกต่อย คอยหยิบนู่นจับนี่ ตามที่บรรดาศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ทั้งหลายใช้ให้ทำนะครับ ประสบการณ์ผมยังน้อยครับ แยกไม่ออกหรอกนะ ว่าอันไหนคือก้อนหินธรรมดา และอันไหนคืออิฐยุคก่อนประวัติศาสตร์ ลุงยามคนที่เฝ้าไซต์งาน ยังจะดูรู้ดีกว่าผมอีกซะด้วยซ้ำ ช่วงแรกๆผมก็กลับบ้านเดือนละครั้งสองครั้ง ไม่ใช่คิดถึงบ้านอะไรหรอกนะครับ แต่เป็นการกลับไปหาแสงสีต่างหาก แต่นานวันเข้า ผมก็เข้ากรุงน้อยลง จะอะไรซะอีกล่ะครับ ก็เงินเดือนลูกจ้างชั่วคราวที่ผมได้ มันไม่พอที่จะให้ไปไหนได้อย่างใจอยากละสิ หลังๆมาเนี่ย ผมกลับบ้าน สามสี่ เดือนครั้ง นั่นทำให้ผมไม่ได้เอะใจอะไรเลย ว่าทุกครั้งที่กลับบ้าน จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผม จะไม่ได้เอะใจด้วยซ้ำว่า ที่มันมา มันมาจากไหน แล้วมันก็มาจบลงที่จุดเดียวกัน จนผมต้องกลับมานั่งคิดเนี่ยแหละครับ ว่ามันคืออะไร ขอเล่าย้อนไปเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา วันนั้นผมกลับถึงบ้านค่อนข้างที่จะดึกมาก เพราะว่าเหนื่อยกับการเดินทาง พอถึงห้องนอนปุ๊บ ผมจึงทิ้งตัวลงนอนที่โซฟา ล้มตัวลงนอนได้สักพัก ผมก็หลับทันที แล้วผมก็ฝัน ผมฝันว่าผมเดินเข้ามาในหมู่บ้าน พร้อมกับใครคนหนึ่งที่ดูคุ้นเคย เราคุยกันมาตลอดทาง จนกระทั่งใกล้จะถึงบ้าน ผมก็เกิดมีความรู้สึกว่า ผู้ที่เดินอยู่ข้างๆผมนั้น มันไม่ใช่คน และเหมือนกับว่าเธอนั้น รับรู้ว่าผมรู้สึกถึงสถานภาพที่แตกต่างระหว่างเธอกับผม เธอยิ้มเยาะ ทั้งๆที่ผมอยากจะเดินหนี แต่ผมกลับต้องเดินเคียงคู่กับเธอมาเรื่อยๆตลอดทาง จนมุ่งมาสู่บ้านของตัวเอง เหมือนกับว่าถูกต้องมนต์สะกดเอาไว้เลย ผมไขประตูรั้ว ทั้งๆที่ไม่อยากให้เธอเข้าบ้าน ผมเดินนำเธอเข้ามาในรั้วบ้าน และระหว่างที่ผมกำลังไขประตูเพื่อที่จะเข้าสู่ตัวบ้าน เสียงโทรศัพท์มือถือที่วางเอาไว้ข้างตัวก็ดังขึ้น ผมสะดุ้งตื่น ควานหาโทรศัพท์ ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ก็หายวับไป มันสมจริงมาก ราวกับว่าไม่ใช่ความฝันเลยล่ะครับ แต่เมื่อผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาดู กลับไม่มีเบอร์ใดๆปรากฏอยู่เลย ผมเลยกดดูข้อมูล ทั้งสายที่ได้รับ และสายที่ไม่ได้รับ สายที่ได้รับล่าสุด ก็คือตอนสี่โมงเย็น ส่วนสายที่ไม่ได้รับล่าสุด ก็คือเมื่อวานนี้ จะว่าเป็นเสียง Messenger เข้า มันก็เปล่า นาฬิกาปลุกในโทรศัพท์ก็ไม่ได้ตั้งเอาไว้ แต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะคิดว่าโทรศัพท์อาจจะรวนก็ได้ ผมเลยนอนต่อ แล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย สามสี่ เดือนต่อมา ผมได้กลับมาบ้านอีกครั้ง คราวนี้เป็นวันหยุดลองวีคเอนด์ ผมเช่าหนังมาเกือบสิบเรื่อง เพราะว่าวันหยุดนี้ ผมกะว่าจะนั่งนั่งนอนนอน ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไรทั้งนั้น พอตกตอนบ่าย ผมก็เคลิ้มหลับ ไปอยู่ตรงหน้าทีวีนั่นแหละครับ แล้วสักพักใหญ่ ผมก็ได้ยินเสียงน้องสาว ร้องเรียกอยู่ที่ริมรั้วหน้าบ้าน เธอเร่งให้ผมไปเปิดประตูให้ โอ๊ย ถือของหนักจะแย่อยู่แล้วเนี่ย มัวแต่ทำอะไรอยู่ เรียกนานแล้วนะ ไม่ออกมาเปิดประตูให้สักที ร้อนก็ร้อน ผมพยายามลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก รู้สึกเจ็บไปทั้งตัว ราวกับว่ามีแรงมหาศาลกดทับที่ร่างของผมเอาไว้ ไม่ให้ผมลุก จะว่าตะคริวกินก็ไม่ใช่ แต่มันเจ็บยิ่งกว่านั้น เสียงน้องสาวตะโกนเร่งอีกครั้ง ผมเลยมองออกไป คราวนี้เธอเข้ามายืนอยู่ตรงประตูที่จะเข้าสู่ตัวบ้านแล้ว ผมจึงรวบรวมแรงเท่าที่มีทั้งหมด ลุกขึ้นนั่ง พอผมหันไป ผมก็ต้องตกใจ เพราะว่าผมเห็นร่างของตัวเองยังนอนอยู่ ผมจึงรีบล้มตัวลงนอนทับร่างนั้นอีกครั้ง แล้วผมก็รู้สึกตัวตื่นอีกที ก็ตอนเกือบเย็นจวนจะค่ำแล้ว ผมก็เลยโทรไปถามน้องสาวว่า เธอมาที่บ้านเมื่อตอนบ่ายหรือเปล่า ฮัลโหล ยายแว่น แกมาหาพี่ที่บ้านหรือเปล่าเมื่อตอนบ่ายๆน่ะ เปล่าค่ะพี่ หนูก็อยู่กับแม่ที่ร้านตลอดเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยวันเนี้ย เธอปฏิเสธและยืนยันว่าเธออยู่ที่ร้านทำผมกับแม่ตลอดตั้งแต่เช้า แล้วใครกันที่มายืนตะโกนเรียกผมอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน หรือว่าผมคงจะฝันไปจริงๆนั่นแหละ แต่แปลกที่ผมจำอาการเจ็บปวดขณะที่พยายามจะลุกขึ้นได้ดี มันไม่เหมือนอาการเหน็บชา มันคล้ายกับว่าจิตกับร่างกำลังจะแยกตัวออกจากกันยังไงอย่างนั้นเลย ผมจำภาพที่เห็นตัวเองนั่งอยู่ แต่กลับเห็นร่างของตัวเองนอนอยู่ได้ติดตาเลยล่ะครับ แล้วเมื่อคืนก่อนนี้เอง คราวนี้ผมไม่ได้หลับแน่ๆ จะหลับได้ยังไงล่ะครับ ก็ผมนั่งแชทกับสาวน้อยคนหนึ่งอยู่ โต๊ะคอมของผมอยู่ริมหน้าต่างชั้นสอง ทีนี้หางตาของผมก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาวห่มผ้าสบาย นี่มันชั้นสองนะครับ นอกหน้าต่างก็ไม่มีระเบียง ใครจะมายืนได้อย่างไรกัน ผมพยายามบอกกับตัวเองไม่ให้หันไปมอง เพราะว่าเริ่มกลัว แต่เหมือนกับว่ามีอะไรดลใจบังคับให้ผมหันไปดู คราวนี้เห็นจะจะคาตาเลยครับ ผมเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยกำลังเคลื่อนผ่านหน้าบ้านผมไปอย่างช้าๆ เธอสวย สวยมากเลยล่ะครับ ด้านหลังเธอก็มีหญิงสาวอีกสองคน เคลื่อนที่ตามเธอคนนั้นมาด้วย ผมมองดูแล้ว ลักษณะการเคลื่อนที่ของหญิงสาวสามคนที่เดินมาพร้อมกันนั้น ดูแล้วมันเหมือนลอยๆไหลๆ ไม่ได้เดินธรรมดาอย่างเราๆเลยครับ คนไม่กลัวผีอย่างผมก็เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิ นึกบทสวดอะไรขึ้นมาได้ ก็ท่องมั่วไปหมด หลับหูหลับตาสวด ได้สักพัก ผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ภายนอกมีแต่ความมืด แล้วสติของผมก็เริ่มกลับมา ผมมองสำรวจอีกครั้ง และก็ต้องตกใจอีกรอบ เพราะที่หน้าบ้านของผม มีเงาร่างของใครบางคน ยืนขวางอยู่ที่หน้าประตู ร่างนั้นใหญ่บึกบึน และดูทะมึนทะมึน เกินกว่าที่ผมจะคิดว่าเป็นคน และผมก็ไม่ได้นึกถึงขโมยขโจรอะไรทั้งนั้น ผมเลยโดดขึ้นเตียงนอนทันที ไม่ชงไม่แชทมาแล้ว ผมเริ่มสงสัยว่า ตั้งแต่ต้นปีมานี้ เรื่องแปลกๆ มันจะเกิดขึ้นเกือบทุกครั้งที่ผมกลับมาบ้าน และทุกครั้ง เรื่องก็จะจบลงที่ประตูบ้าน บ้านผมเป็นทาวน์เฮาส์ ถัดจากรั้วบ้านก็จะมีประตูนี้เพียงบานเดียวที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้ ผมสำรวจที่ประตู มันก็เป็นเพียงประตูไม้ธรรมดาธรรมดา พอผมมองขึ้นไปด้านบนเหนือกรอบประตู ผมก็พบกับกระดาษสีแดงที่มีตัวอักษรจีน ผมอ่านไม่ออกหรอกนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไร เขียนว่าอะไร แต่ผมจำได้ว่า กระดาษนี้เขาเรียกว่าหู ซึ่งแม่ใช้ให้ผมเนี่ยนำไปติดและเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งที่เป็นวันตรุษจีน คำตอบที่ว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆจึงได้ยุติลงที่ประตู มันคงจะเกี่ยวเนื่องกับกระดาษแผ่นนี้แน่ๆ แต่สิ่งที่ผมยังสงสัยนั้นก็คือ ใครกันที่พยายามจะเข้ามาที่บ้านของผม เธอคนนั้นเป็นใคร และต้องการอะไร เธอตามผมมาจากไหน จากสถานที่โบราณแห่งนั้นหรือไม่ ถ้าใช่ แล้วทำไมตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นั่น กลับไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับผมเลยล่ะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเธอคนนั้นมาจากไหน แล้วต้องการอะไร เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ชบาแก้วขอขอบคุณ หนังสือ ผีขี้อ้อน ออกมาหลอนให้ขนหัวลุก โดยเพียงตา และชบาแก้วขอขอบคุณ คุณเอิร์ท หนูริ่ง ที่นำเรื่องนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ